กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เรากลับมาสู่ Pokémon Legends กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะไปตามจับไอ้หัวโจกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้มีบอลที่ดีแล้วนะครับ คือ ตัวนี้นะครับ มันอ่านว่าอะไร เลเดนเบน เอ่อ เลเดนโบ เลเดนโบ เออตัวนี้นะครับ สามารถ จับโปเกมอนที่เรายังจับไม่ได้นะ ตอนนี้เราอยู่แมปไหนเนี่ย เรามาอยู่แมปนี้นะครับ อ่า ก็จะทำให้เรา จับได้ง่ายขึ้นนะ อย่างพวกฮิปโปงฮิปโปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เรายังไม่ได้จับเราก็จะไปจับใน อี พี นี้เลยนะครับ ยังเหลืออีกหลายตัวนะที่ว่า เราจับยังไม่ได้นะ ขอกลับหมู่บ้านก่อนนะด็อกเตอร์ อืม ตรงนี้เป็นอะไร นะเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มีฮิปโป เราจะต้องไปจับฮิปโปก่อน ก็จาก ที่ผ่านมานะครับ ที่เรา จับไอหัวโจกนี่ก็ได้มาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงต่อกันภายใน อี พี เอ่อ อี พี น่าจะลงต่อจาก อี พี ที่แล้วนะ ตอนนี้เรา หาวัตถุดิบนะครับ ไปทำ บอลนะ ก็คือตัวนี้นะ จำได้ว่าเจอลิงอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ลิงไฟ ธาตุไฟเราไม่ค่อยมีนะครับ เราสามารถกระโดดลงน้ำได้เลยนะ นี่ไงโกดโกด อ่า เป็นตัวเมียด้วย โอ้โหหัวโจก อ้าว อ้าว กระโดดลงน้ำ ห้าวอ่ะ เออ กลัวตายจังเลย เรารู้ว่าตั้งห้าสิบหกนะ ถ้าต่อยก็ไม่โดนอีกนะ เรามีโปเกมอนตัวไหนไหม ตัวที่ตีแล้วมันไม่น่าตาย น่าจะเป็นม้านี่แหละ กลับไปก่อนเลย อ่ะ เอาคืนนะ อ่ะ ต่างคนต่างหลับเอา โอ้โห ตายอยู่ดีนะ รู้ รู้สึก รู้สึกได้เลยว่าตายอยู่ดีนะ เอ่อ ลองโยนบอลไปเลยแล้วกัน เอาไม่ได้นะครับ มันเด้งสูงเกินไปนะ บอลอันนี้มันต้องเด้งต่ำๆอืม ไม่รู้ว่าตัวนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะ เอ่อ Sleep Powder อันนี้เป็นธาตุธรรมดา แปดสิบ Energy Ball อ่ะ ลองดูนะครับ ไม่เหลือ ก็เดี๋ยวไปต่อกันตัวต่อไปนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราได้มาถึงฮิปโปกันเรียบร้อยนะครับ เราจะลองพยายามจับฮิปโปนะ ก่อนอื่น ก่อนที่จะจับฮิปโปเราก็ต้องเติมพลังให้เรียบร้อยนะครับ มีกับ เอ่อ มีโปเกมอนยิ่งเยอะก็ยิ่งมีโอกาสเยอะนะครับ เราสามารถ craft Super Potion ได้ สอง บอลใหม่นะ แล้วก็บอลเอาไว้ อันนี้บอลสปีดนะครับ ความเร็ว มาเลยฮิปโป มา Double H หืม ไม่ ไม่ตายหรอก อันเนี้ย ไม่ตายที่ไหน ไม่เหลือ โอ้โห เสียดาย ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราไปหาตัวอื่นต่อนะครับ อ่า เราก็ได้วนมาเจอแล้วนะครับ อ่า พี่หัวโจกเรานะครับ เดี๋ยวจัดให้ ฆ่าตายมาหลายตัวแล้วนะ แล้วมันสองรุมหนึ่งด้วยสิเนี่ย สโนลักนะครับ ที่เราจับได้ อืม จะตายไหม ไม่โดน โอ้โห เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมึงตาย ใจเย็น เออ ถึงตอนนี้ต้องโยนบอลแล้วล่ะ อ่า มีลุ้น อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ โอ้โห เอาจริงๆนะ ไอตัวนั้นมัน น่ารำคาญอยู่นะ อืม โอ้โห จะตายหาแล้ว ขอจับเถอะ เรียบร้อย จัดไป ไปแล้วหนึ่ง บอลนี้บอกเลยว่าดีมาก ไม่สู้ได้ไหมเนี่ย เติมพลังไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เราน่าจะได้เจออีกสักตัวหนึ่งนะ ไม่เต็มไม่เป็นไรนะ เรียบร้อย หา น่าจะมีสักตัว อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอตัวต่อไป อ่า ตอนนี้เรามาเจออีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น แมลงปีกแข็ง อันนี้น่าจะ น่าจะใช้ Great Ball จับได้นะ อันนี้ หันหลังไปหน่อยลูก ขอ Critical สักทีหนึ่ง แน่ โอ้โห เอา เฮ้ย เอาจริงๆนะ โยนบอลไปเลย เลเวลยี่สิบเอ็ด เรียบร้อย บอกแล้ว บอลอันนี้ดีมากๆนะ ดีมาก โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวต่อไปเลยนะครับ อ่ะ สองตัวเลยนะครับตรงนี้ โอ้โห ต้องหนีก่อนนะ เดี๋ยว น่าจะ ต้อง ขยับหน่อยนะ เพราะว่ามันสองตัวเลยนะ โอ้โห สองตัว จะจับยังไง สองตัวเนี่ย มันต้องไปทีละตัวนะ นี่สองตัวเลย โอ้โห แล้วจะเข้าพุ่มหญ้าตรงนั้นยังไงเนี่ย ไอ้นี่เห็นแน่นอนเลย ถ้าเข้าไปสู้สองตัวนี่มีโอกาสเดี้ยงนะ เดี๋ยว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 ออกจากหญ้าหรือยัง ไม่ไงไม่ไง จริงๆแล้วเราต้อง เคลี้ยง เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูบอลก่อน อันนี้ อันนี้คืออะไร มันมีบอกไหม ก็ไม่ได้มีบอกตรงนี้ ไม่เป็นไรนะ ไม่มีบอกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองใช้อันนี้ดูนะ โอ้โห ใกล้มากนะ สองตัวเลย โอ้โห โอ้โห ตามมา ตามมา ขอตัวเดียว มา มาตรงนี้ก็ได้มา ขอตัวเดียว อ้าว ทำไมมันโปเกมอนมันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ขอจัดการไปทีละตัวก่อนนะ ไม่งั้นไม่มีที่เดินจริงๆมันไม่มีที่เดิน เมื่อกี้รู้สึกว่าจะใกล้วงมันเกินไปนะครับ เลย ไม่ได้นะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เนี่ย แล้วก็อยู่ติดแงกเลย เกือบได้นะ มา ขอสู้ตัวเดียวพอนะ ไม่ไหว สู้ โอ้ย มันยังมีตัวมาแจมอีก ตัวนี้น่าจะเรียบ ร้อยนะ เนี่ยมันจะตายตรงไอ้ตัวที่มันแยมเนี่ยแหละ เอาจริงๆ มา คาบิกอนฉันเลือกนาย โอ้โห จัดไป ชอบวิ่งตามก็มาอยู่ด้วยกันซะ ไม่ได้อะ ทำไมยาก อืมติดพิษเอาสโนลักติดพิษ เรียบร้อยนะ ขอจัดการไอ้นี่ก่อนเลย อืม ขอเน้นๆ เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งเราจะจับไหมฮะ ก็คงต้องจับสินะ เพราะว่ามาดูค่า status ตัวไหนดีกว่าก็เอาตัวนั้น โอเค เรียบร้อย อะไรอีก มา เลเวลสี่สิบเอ็ดเท่ากันนะ เดี๋ยวรอดูว่า status ตัวไหนมันจะดีกว่า โยนไปเลย เรียบร้อย สองตัวเน้นๆ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กด แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไม่แชร์ก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่กด Subscribe กดติดตามก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ของทำไมเราของมันเต็มจังเลย โอเค ถ้า ชอบเกมแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้านะครับ ว่าเราจะไปจับไอหัวโจกตัวไหนอีก สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ